รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมคลิกโดย iMobile ครบจริงได้ใจ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Click Japan รายการเก๋ๆที่โอปอจะพาเพื่อนเที่ยวฟรีได้ตลอดเวลา อย่างคราวที่เราพาไปไหนมาบ้าง
Atomic Bomb ไปปราสาทฮิโรชิมาแล้วก็ไปกินโอโคโนมิยากิ
เลิศจะตาย
ครับ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราน่าจะอยู่ต่อแล้วก็ทำความสนุกให้คุณผู้ชมดูอีกว่าฮิโรชิมามีอะไรบ้าง เที่ยวไปกับโอปอกับซันนี่อ่ะ
อ๋อนี่ถ่ายให้คุณผู้ชมดูอยู่นะ
ใช่สิ
อ๋อเหรอ
แกนั่งให้เกียรติแกนั่งให้เกียรติหน่อยได้ไหม
ครับผม
เป็นคนที่ใช้ไม่ได้จริงๆเลย และตอนนี้เราอยู่ที่ฮิโรชิมา station ค่ะ
ครับผม
เราจะไปที่เกาะมิยาจิมะซึ่งเกาะนี้อยู่ในฮิโรชิมาเนี่ยแหละเนาะแต่ว่า
ครับที่นี่มีกฎแบบว่าห้ามเดินห้ามเลยเส้นเหลืองไหม
เอ้ย
นี่คนนี้ก็เลยได้เห็นไหม
เดี๋ยวเขาเมา
ไม่มีนกหวีดเหมือนบ้านเรานะฮะไม่มีนกหวีด เราเดินเลยเส้นเหลืองได้ก็ไม่มีใครว่า
คือชอบคึกในที่แคบ คุณผู้ชมขึ้นเร็วๆมันแป๊บเดียว
ไปด้วยกันนะฮะ สไตล์รถไฟฟ้าญี่ปุ่น
แต่ว่าการเดินรถก็คล้ายรถไฟฟ้าเราไง
แต่ข้างในรถคล้ายๆรถไฟฟ้า
เพราะว่าบ้านเราก็มีแค่รถไฟฟ้ากับรถไฟเฉยๆเหมือนกัน
ใช่
แต่ว่าเราจะนั่งรถไปมิยาจิมะกี่นาที
น่าจะ30ครับ
30เนาะ
จากที่ฟังเขาพูดมา
30แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปต่อเรือต่อคุณผู้ชมค่ะ ถึงแล้วยามากุจิ
มิยาจิมะ ยามากุจิมันไกล
คุณมิยาจิมะ
ถึงเกาะมิยาจิมะแล้วครับ
มิยาจิมะแล้วไปเที่ยวกันแต่ว่าปอกับซันนี่ไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับเกาะนี้เลยนะแต่เขาบอกว่า
ครับผม
มาฮิโรชิมาก็น่าจะมาหน่อยอย่างคนไทยไม่ค่อยได้เห็นด้วย
ใช่ครับ ตายางปั๊มไหม
ปั๊มบ้าอะไรหนาวจะตายละ
ปั๊มหัว
ไอ้ตี ต้องหาอะไรมาปั๊มความปั๊มหัวคือที่ญี่ปุ่นเวลาไปไหนเนี่ยคะสมมติว่าไปที่ไหนที่ไหนก็ตามเขาจะมีให้ปั๊มว่าแบบคุณเคยมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย คุณผู้ชมเรากำลังซื้อตั๋วเรือ ไปมิยาจิมะ หยอดตังก่อนเนาะผู้ใหญ่340 2คนเท่าไหร่
607 7 680
607 ฉัน
เอาละฮะเรานั่งเรือกันมาแล้วตอนนี้กำลังจะถึงเกาะมิยาจิมะแล้วนะครับ
แป๊บเดียว เกาะมิยาจิมะเนี่ยนะคะในสมัยก่อนเนี่ยเขาถือว่าเป็นเกาะแห่งเทพเจ้านะ
ครับผม
ถ้าเป็นสามัญชนไม่มีทางได้ย่างเท้าเหยียบขึ้นเกาะเพราะว่าเขาเชื่อว่าเป็นที่อยู่ของเทพเจ้าถึงขั้นนั้นเลยนะ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่แล้วตอนเนี้ยฝั่งนู้นที่เขามุงกันอยู่เนี่ยเขาดูเสาชื่อเสาโทริอิ
เอ้ยสาวอะไรฮะ ครับผม
เสาโทริอิเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แทนความศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่ค่ะ
อ่าฮะ
สมัยก่อนสมมติจะออกเรือก็ต้องเราเอาเรือเนี่ยลอดเสา
อ๋อเป็นสิริมงคลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่เป็นสิริมงคลใช่นี่ถือว่าเป็นวิวที่สวยที่สุด1
อืม
ใน 3ของประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ
โอ้โห
คุณซันนี่คือโอปอข้ามเรือมา15 นาทีถึงเกาะมิยาจิมะ
ครับผม
ไปด้วยกันค่ะเออาหลับเนอะ
ครับผม หนาวเวอร์วันนี้
เออหนาวไป
พอจะไปซื้ออะไรก็ไม่รู้ซื้อเสื้อผ้าออกหนาว ไม่กลับมาทีฮะ
ทำอะไรไม่อายเขาบ้างหรอ คิดถึงหน้าคนอื่นบ้างไหมที่มาด้วยอ่ะ
แค่ไปนานไม่รู้ทำอะไรดีกว่า
ก็เขาหนาวอ่ะ
เอาเนี่ยเสื้อมา เฮ้ยสีเหมือนกันเลย
บังเอิญเหมือนว่ะบนเกาะมิยาจิมะมีร้านเสื้ออยู่1ร้าน
อ่าฮะ
แล้วเขาก็แขวนนี้ไว้1ตัวนอกนั้นเป็นเสื้อแม่ป้าแล้วมีปกคอบัว
แพงไหมแพงไหม
300 บาท
เฮ้ยไม่แพงนะเจ๋งดี
1,000 เยนอะ
เฮ้ยไหนๆแล้วก็ใส่เสื้อลายสก๊อตทั้งคู่
ทำไมหรอ
เป็นแค่นี้ <laughs> บอดี้การ์ดไงเคยดูไม่เคยดูฮะแต่ท่านี้
งั้นแกเป็นสมชายฉันเป็นคุณสุธิดา
ได้
พอลงเรือมาเจอกวางก่อนเลยอย่างอื่นเลยเพราะว่ากวางเนี่ยเขาถือว่าเป็นสัตว์ของเทพเจ้าจะอยู่ยังไงก็ให้อยู่ไปไม่มีใครทำลายไม่มีใครเอาไปเลี้ยง
ไม่ได้ train มาให้มาเล่นกับพวกเรามาต้อนรับอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะฮะไปเป็นสัตว์ป่าเลยใช่ไหม
ไม่
แต่ได้ไหมฮะ
แกไม่เห็นมันกัดถุงเหรอ
ฮะ
เฮ้ย แล้วเดี๋ยวปอซันนี่จะเดินไปเรื่อยๆแล้วเราจะถึงวัดแล้วเราก็ไปชมความสวยงามกันแต่ว่าวันนี้ปอกับซันนี่โชคดีที่มาแล้วลมมันพัดแรงมาก
ใช่ครับ ครับผม
ตอนแรกก็หนาวแต่คิดไปคิดมาก็มันก็เป็นอีกอากาศหนึ่งเนอะ
ไม่ผมจะเป็นลมเพราะหนาวนี่แหละ
แต่ว่ามันสวยมากเพราะรู้สึกว่ามันเหมือนเกาะสวรรค์ที่มีซากุระบานเต็มแล้วก็ศิลปะเป็นแบบ
ใช่ครับผม มีกวางด้วยผมชอบก้วางกวางพยายามนั่งกลมกลืนจักรยานนะกะให้เราขี่กวางไง
ญี่ปุ่นแทๆ เออ กวางเยอะกวางเยอะกว่าลูกชิ้นอีกป่ะ
ใช่ปะ ทึมทึมทึมหยุดนี่ก่อน
ทำไมอ่ะ
ทึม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 
<laughs>
อยากทำแบบอย่างนี้ต่างประเทศมานานแล้ว
เวลาไปต่างประเทศจะรู้ว่าเรามีความสุขแล้ว
<laughs> ใช่จะเรื่องอะไรก็ได้ไม่มีใครสนใจเราทึมทึมทึมไป
แกไม่อยากคนมาด้วยอาย sorry
駆け出した僕の腕を掴む君
นี่คือศาลเจ้ามิยาจิมะหรืออิซึคุชิมะอิซึคุชิมะ
ครับผม อิซึกุชิมะ อิซึกุชิมะ
ยายา
ครับผม
ศาลเจ้านี้นะคะเป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่มากๆโครงสร้างของที่เนี่ยประกอบไปด้วยศาลเจ้าหลักแล้วก็ศาลเจ้ารองแล้วก็มีทางเดินยาวไปถึงทะเลนะซันนี่ถ้าเวลาน้ำขึ้นนะแกมันจะเหมือนแบบศาลเจ้าลอยอยู่กลางทะเลเลยรู้ปะ
อืม อ๋อเหรอฮะโอ้แต่ที่นี่ไม่ธรรมดานะครับผมไม่ใช่อือคือ
เลิ ศ มันขี้ๆปะ
ได้การรองรับจากยูเนสโกนะครับให้เป็นมรดกโลกนะมรดกโลก
เจ๋งตรงนี้ล่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับผม
ซันนี่ด้านนี้
อ๋อเหรอ
ค่ะแกใส่หมวกเหรอแกเอาตัวรอดอยู่แล้วนะ
ใช่ <laughs> มาเร็ว
พอเราเดินออกมาซันนี่เราก็จะเจอศาลเจ้าตรงเนี้ย
ใช่ ครับผม
วัดญี่ปุ่นเวลาเข้าวัดเขาต้องล้างมือหรือเปล่า
ครับผม อืม
ลาดหัวด้วย just in case
โอ้แต่เราตอนนี้เราคงหนาวมากคงทำไม่ไหว
ถ้าเราทำไม่ได้จริงๆแต่ว่าถ้าคุณมาญี่ปุ่นคุณจะต้องทำนะคะ
ครับผมถ้าเป็นหน้าร้อนเป็นหน้าอะไรใช่ไหม
ใช่
ล้างมือแล้วก็กิน
ขอให้ลูกสมหวังในความรักในปีนี้จริงๆนะคะเพราะว่าอีก3 ปีจะ30แล้วใจคอไม่ดีเลย <laughs> ไม่ต้องแต่งงานก็ได้อยู่กันไปเรื่อยๆขอบคุณค่ะ
ดูหมดทาง
感じられるようにピュアな気持ちずっと胸に。